เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Chai YimChang กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมBack 4 Blood นะครับ ก็เพิ่งมีโอกาสได้เล่นเนาะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้เล่นก็วันนี้เลยนะ ก็พอดีผมไม่ได้ซื้อมาผมยืมเพื่อนมาเล่นเนาะ ตอนนี้เราอยู่กับOwenKingdom นะเนี่ยอยู่กับ OwenKingdom นะ แล้วก็ เพื่อนของเขาก็คือ Comic TH นะ <laughs> ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นด้วยกันนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าโอเว่นเขาไปไหนนะก็ เขาเล่นอยู่นะครับผมเขาก็น่าจะอยู่ดิสกับเพื่อนนะ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าดิสนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะไหนๆก็วันนี้ก็มีโอกาส มาเล่นด้วยกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะขอ อัดคลิปตรงนี้นะผมเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วกันนะ ก็สักวันนะจะได้เล่นกับเขาทีหนึ่งนะ เพราะว่า พวกเราก็ไม่ได้เล่นเกมมาด้วยกันตั้ง 3-4 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ 2019 นะ พอดี OwenKingdom เขาเพิ่งเข้าเกมนี้มานะผมก็เลยถือโอกาสนี้แบบว่าขอเขาเล่นเลยแล้วกันนะฮะ โอเค แต่ว่า คลิปนี้ คือไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่า จริงๆผมขอเขาคุยดีแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมไม่คุยก็ได้นะก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเขาคืออะไรแหละนะครับผมเขาบอกว่าคุยในเกมก็ได้ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ พูดบ่นไปแล้วกันนะแล้วก็เล่นไปด้วยเนาะสำหรับ Back 4 Blood นะฮะ ซึ่งถามว่า OwenKingdom จริงหรือเปล่านะผมฮัลโหลฮัลโหลนายได้ยินไหม เพื่อนเก่าโอเว่น
ได้ยินได้ยิน
เป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่ได้คุยกันนานเลย
เรื่อยๆครับเรื่อย
โอเคสู้ๆนะครับ FC นะครับ
ๆอู้ขอบคุณครับ
น่าจะจำเพื่อนเก่าได้อยู่นะ
จำได้สิ
ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันนะ <laughs> ขอโทษทีไม่ได้เล่นเกมด้วยกันนาน
อ่ะ
แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมพิสูจน์แล้วผมคือ OwenKingdom ตัวจริงนะ คือผมเล่นกับเขาอยู่นะ ก็ ถ้าใครยังไม่รู้นะผมก็คือผมก็เป็นเพื่อนเขานะผมมา ถ้า ประมาณ4 ปีแล้วนะ ประมาณ 2019 นะ ถ้าใครยังบอกว่าผมโม้อยู่ก็โม้ก็พูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าเสียงมาสักขนาดนั้นนะ <laughs> คืออันนี้คือ OwenKingdom ตัวจริงนะ ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไม่เปิดไมค์พูดนะ ผมเปิดไมค์พูดเป็นบางครั้งบางคราวแล้วกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครเห็นชื่อ Steam ของ OwenKingdom แล้ว ก็ไม่ต้อง add ไปหรอกครับ เพราะว่า ไม่ค่อยแนะนำให้ add เท่าไหร่ เผื่อเขาอาจจะไม่ค่อยว่างเงี้ย หรือไม่ก็เขาอาจจะไม่รับ add เลยก็ได้นะ เพราะว่าข้อความมันอาจจะเยอะอาจจะมีคน add ไปเยอะนะผม เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการรบกวนเขาก็ได้นะเพราะฉะนั้นแนะนำไม่ให้ add นะครับผม นะครับฟังไว้นะผมเด็กๆทุกคนนะถือซะว่าวันนี้เรามาเล่นกันชิวๆดีกว่าครับผมโอเคไป ชิวๆชิวๆนะผมไหนๆก็มาเจอเพื่อนเก่าแล้วนะผม ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยตั้ง 4-5 ปีเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยพูดผิดนี่ ก็อย่างที่ผมบอกไปเกมนี้ผมไม่ได้ซื้อมาผมยืมเพื่อนมาเล่นนะฮะอะไรให้ทำอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้ทำอะไรอ๋อต้องหาถังน้ำมันมาเติมโอเคได้ ผมไม่เคยเล่นถึงตรงนี้ว่ะผมก็เลยอาจจะงงๆหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยในความผิดพลาดแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะ คลิปนี้ต้องถึงมือ OwenKingdom อย่างแน่นอนนะไม่ถึงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอื้อ ช่วยด้วยก็เกือบคุยกับเขา ในดีสแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ <laughs> คุยกับผมในดีสอยู่ดีก็คุยกันในเกมก็ได้ครับผม ไม่ได้ว่าเนาะ เว้ยบอททำอะไรสักอย่างดิบอทตะขาบตะขาบเอื้อ โอเคผมได้กระสุนมาแล้วนะฮะ สตันกันโอเค ถังน้ำมันอยู่ไหนนะ หาไม่เจอ อ๋อเอาเป็นไรครับเพื่อนเก่าเราไปช่วยเพื่อนเก่ากันเดี๋ยว ไม่ดูแลตัวเองเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปช่วยเขาก่อนโอ๊ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้อุ้ยมาสองตัวโอ๊ยโอ๊ยมาดูกันนะครับผมว่าสองคนนี้จะช่วยผมได้หรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็โดนอ้วกแบบ จริงๆจังๆนะครับโดนไม่หยุดเลยนะถ้าจะให้พูดไปด้วยเล่นไปด้วยก็ผมก็จะเล่าให้ฟังนะก็คือ สมัยก่อนนะครับคือพวกเราก็คือผมกับโอเว่นนี่แหละก็คือเคยเล่น Left 4 Dead ด้วยกันอยู่นะแค่ตาเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็ไม่ได้เล่นมาแบบนานมากนะ คือมันนานแค่ไหนก็คือตั้งแต่ 2019 นะก็คือผมเคยเล่าไปในคลิปของผมอยู่นะฮะก็ลองไปหาฟังได้นะฮะเดี๋ยว จะขึ้นรูปตัวไอมาให้นะก็คิดถึงอยู่นะครับตอนนั้นก็คือเล่น Left 4 Dead ด้วยกันนะแล้วก็วิบัติคือวิบัติมากเลยฮะแต่ว่าผมจำได้ว่าผมเคยอัดคลิปไว้ด้วยนะตอนนั้นก็คือเล่น Left 4 Dead อะคืออัดคลิปไว้ด้วยนะแต่ว่าไม่มีคลิปนะผมไม่มีคลิปให้ดูนะเพราะว่าผมลบไปแล้วนะฮะ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแน่นอนนะแต่ว่าผมคงเอาให้ทุกคนดูไม่ได้ครับเพราะว่า ผมลบไปแล้วนะหายไปแล้วนะผมขอโทษด้วยนะ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันถ้าว่ามีคลิปนะผมเอามาให้ดูไปนานแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรผมก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในคลิปนั้นแล้วนะ ก็คือ โอ๊ยโอ๊ยโดนจับโอ๊ยโอ๊ยโดนแดก <laughs> เฮ้ยนายมันต้องทำอะไรด้วยอ่ะทำอะไรอ่ะ
มันบอกให้ไปบนนั้นอะ
โอเคครับ สภาพ
ขึ้นไปไงก่อน
นั่นน่ะสิขึ้นไปยังไงอ่ะ <laughs> สภาพเสียงก็น่าจะแบบว่าง่วงนอนพอสมควรนะ อันนี้คือพวกเรามาเล่นกันตอนเที่ยงคืน เอ้ย ตีหนึ่งนะ อุ้ยระเบิด มาเล่นตอนตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งสิบนาทีเดี๋ยวให้ดูเลยนะ โอ้โอเจอแชทด้วยนะ ตีหนึ่งสิบนาทีนะ พวกเรามาเล่นกันดึกมากนะ โอ้ย อุ้ย เริ่มเยอะแล้วอะ เอาโอเค เรียบร้อย <laughs> นึกว่าเกมค้างซะละนะฮะ โอเค ผ่านเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันสักตาหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวซื้อของก่อนเลยนะครับ มีเงินอยู่1,000 กว่าบาท ผมซื้ออะไรดี ซื้อนี้แล้วกันนะ ของแต่งปืน นี่ first aid ผมลืมซื้อเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมผมเพิ่มเลือดไม่ได้ ยิงโดนหัว ไม่รู้แหละ โอ้โอ จุดอ่อน จุดอ่อนของเนเมซิส เรียบร้อย ไปทางไหนวะเนี่ย ผมไม่เคยเล่นจนถึงตรงนี้ แล้วก็พากูมาเล่นไอ้ act 5ด้วยอ่ะ ชิบหายแล้วไง โดน spoil เต็มๆแทนที่จะเล่นตั้งแต่ด่านแรก <laughs> จนถึงด่านสุดท้าย โอ้ย ไม่เป็นไร นะเขาอยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะ อ๋อ <laughs> โทษที perfect timing นะ
นึกว่ากับดัก
<laughs> โอ้โอ้ อ๋อโดนกับดัก โอ้ยโดนกับดัก อะไรวะ ใครมาวางกับดักไว้อะ แย่แล้วไง เราไปไหนต่อเนี่ยทำไมพากันมาวนเวียนแถวนี้ <laughs> กลายเป็นสัมภเวสี <laughs> โอ้ย ไปกันได้แล้ว อ๋อ ตรงนี้รถเยอะ อ๋อ โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค ช่วยละช่วยละ อุ้ย flashbang โอ้โห หน้ามืดเลย โอ้แล้วอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ sniper เหรอ โอ้โอ้กระสุนหมด ชิบหายละ กระสุนหมดแล้วอ่ะ กระสุนหมดครับ ทำไงดีเนี่ย Get in the safe room อ๋อ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตัวอะไรวะน่ะ โยน pipe bomb โยน pipe bomb ได้ไหม โยนได้ โยนได้ ปิดประตู โอเค อ๋อ ตรงนี้คือ safe house โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะ ไปเล่นเองนะครับผม โอเค ฉากปิดเท่ๆอย่างนี้นะครับผม โอเคนะ โอเค ผมว่าผมไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวไปเล่นต่อแล้วนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปของผมแล้วกันนะผม บ๊ายบายฮะ